มาค่ะ วันนี้เป็นเรื่องราวของวาสนาของคนทั้งเจ็ดวันเกิดฟังให้ดีนะเจ็ดวันเกิดก็คืออาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะเออเป็นวาสนานะคะที่เป็นดวงศาสตร์พม่าเจ็ดวันเกิดนะคะเป็นทั้งข้อเด่นและก็ข้อดีนะคะคำทำนายของแม่หมอไอซ์แมรี่เจนเขาจัดเป็นสามกลุ่มสามวาสนามาให้คุณอยู่ในวันเกิดไหนกดสาธุมานะคะนี่คือจริงจังเพราะฉะนั้นจะอ่านให้ฟังนะคะ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เกิดในราศีเอ้ยขอโทษวันเกิด วันอาทิตย์ วันพฤหัสและก็วันเสาร์นะคะกลุ่มแรกนะคะเขาบอกว่าคำทำนายบอกว่า ทำมาค้าขึ้นอยู่ที่ไหนก็กินดีไม่อดอยากนะคะ สามารถแบบพึ่งพาตัวเองได้ดีนะคะคนที่เกิดในอาทิตย์พฤหัสเสาร์นะคะเรื่องการทำงานสร้างตัวต่างๆนะคะหาเงินเป็นผู้นำครอบครัวได้มีความฉลาดนะคะเอ่อคิดลึกซึ้งทำอะไรต้องมีแผนสำรองอยู่เสมอสร้างทรัพย์สมบัติได้ด้วยตัวเองนะคะชีวิต เอ่อภายหน้าเนี่ยจะมีทรัพย์สมบัติมากนะคะ มั่นคงพอตัวมีเสน่ห์ส่วนใหญ่เนี่ยจะหน้าเด็กนะคะดูไม่แก่ตามอายุเซนส์สัมผัสแม่นนะคะมีครูอาจารย์คอยชี้นำทางชีวิตอยู่ตลอดนะคะเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองนะคะดวงแข็งสามารถเป็นที่พึ่งพาได้ดีนะคะถ้าไม่เคย สร้างกรรมใหญ่ อนาคตจะสุขสบายมีชื่อเสียงมากนะคะมักมีมรดกตกทอดเช่นที่ดินจากบรรพบุรุษ เอ่อดวงมีบ้านรถ แล้วก็มีทรัพย์นะคะได้ดวง คำว่าได้ได้ดูได้ดวงแรงนะคะนำพาชีวิตนะคะกลุ่มต่อมาคือกลุ่มรากลุ่มวันจันทร์กับวันอังคารอาราศีบ่อยนะคะ จันทร์กับอังคารนะคะวาสนาดีเรื่องบริวารยังมีคนเข้าหาหรือผ่านเข้ามาในชีวิตเยอะนะคะมักเป็นที่ถูกใจแก่คนรอบข้างนะคะมีเสน่ห์มากมีพลังงานบวกนะคะเอ่อข้อคิดต่างๆมากมายนะคะสามารถดูแลตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใครวาสนาลงเท้ามักอยู่ไม่ติดที่นะคะเดินทางบ่อยนะคะเป็นคนทำงานได้หลากหลายหัวไวเรียนรู้ไว เอาตัวรอดเก่งบางคนมีบุญเก่าอาจจะได้คนคอยเลี้ยงดูอุปถัมภ์นะคะหรือมักเป็นคนที่ถูกใจแก่คนที่มีอายุมากกว่าดวงชอบทำธุรกิจส่วนตัวเปิดร้านแล้วก็ ทำการค้าขายนะคะจะปังมากนะคะและกลุ่มสุดท้ายนะคะคือกลุ่มเอ่อวันเกิดคือวันศุกร์แล้วก็วันพุธนะคะเป็นพวกที่แบบแข็งแกร่งมีความรับผิดชอบสูงสามารถทำตามคำสั่งออกมาได้ดีเป็นพวกชอบทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันดวงแข็งตั้งแต่เกิดนะคะแต่รอบ แต่รอดมาได้ทุกครั้งนะคะ เออ มักมีดวงเกี่ยวข้องกับพญานาค พระพิฆเนศ ชอบที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ ชอบลองอะไรใหม่ๆเนาะ เออ อยู่ที่ไหนก็จะได้รับคำแนะนำที่ดีจากคนรอบข้าง หากเดินทางนะสุจริต ก็จะมีชื่อเสียง มีการเติบโตหน้าที่การงานดีนะคะ คุณเป็นพวกไม่ด้อยค่าตัวเองเนาะ แล้วก็สู้สุดทาง เพราะเราเชื่อมั่นในตัวเอง ท้อได้แต่ก็ไม่ถอยสำหรับคนวันศุกร์และก็วันพุธ เรียกได้ว่าแต่ละวันนะคะ ก็จะมีความโดดเด่นและก็มีความปังเนี่ยแตกต่างกัน แต่ว่าก็เป็นดวงที่เขาเรียกว่าแต่ละวันแต่ละกลุ่มก็จะมีวาสนาที่โดดเด่น ไม่เขาเรียกว่า ต่างกันแล้วก็ดีไม่แพ้กันเลยนะ อันนี้ก็คือคำทำนายนะคะของ แม่หมอไอซ์แมรี่เจนนะคะ และศาสตร์นี้นะคะที่แม่หมอไอซ์ดูเนี่ยก็เป็นดูดวงด้วยศาสตร์พม่าเจ็ดวันเกิด เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความแม่นยำสูงมากนะคะ คนแชร์เป็นหมื่น เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ติดตามนะคะ ก็ฝากติดตามดวงดี แล้วก็ฝากติดตามแม่หมอไอซ์แมรี่เจนหน้าเพจได้เลยนะคะ คือตัวจริงน่ารักแล้วก็แบบว่า friendly มากๆ อยากร่วมงานด้วยนะคะ ก็เราติดตามนี้ได้จะพยายามทำข่าวของหมอดูแต่ละคนเนี่ยมาให้ทุกคืนแบบนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใครอยู่ราศีไหนก็น้องรับคำทำนายมานะจ๊ะ เอ้ย ใครอยู่วันเกิดไหนน้องรับคำทำนายมานะคะ ติดราศีไง ไม่ค่อยได้อ่านวันเกิด ไปละ ฝันดีค่ะ